นี่
สวัสดีค่ะน้องมีนสวัสดีค่ะอู้มาตะเวนเหรอดิมันฮ้อน
สวัสดีสวัสดีค่ะน้องมีนค่ะ
ฮ้อนนอนสองรอบแล้วมิน
อืม
ฮ้อนคักแน่
แม่น
มีแต่เฮียมีแต่เฮีย
น้ำพาดน้องมิ้นที่ผ่านมาเลขแตกสามตัวทั้งบนทั้งล่างทั้งขันน้ำมนต์
บางคนเพิ่นว่า ถือกี่ไสเนาะบ่เห็นจักเที่ยเอ้าช่อง
ไปเบิ่งคลิปได้แล้วช่องพ่อชอพาโชคมนตการพารวย
แม่น ช่องพี่มนต์กับช่องพ่อสอเพิ่นก็เอาลงอยู่
ช่องแม่ไรพารวยมันเอาไปลงยูคลิป
อืม
เนาะ
แต่ว่าให้เฮาไล่เบิ่งคลิปเอา
อืมบ่ได้บ่ถือจังไหน
ไล่เบิ่งไล่ไล่ดูคลิปคันบ่เห็นก็ช่องแม่ไล่พารวย เพราะว่าบางบางช่องมันก็หลายคลิป
ครับมันก็
แม่นแม่น
แม่นบ่พ่อ
ครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะว่ามิ่นก็เอาเลขที่องค์ตาเพิ่นเคยให้ตัวเก่านี่ล่ะแล้วเฮาก็มาตีความหมายความฝันเอา
เอาไปเล่น เอาแป้งย่าไปไว้อย่าไปเล่นแป้งย่าเบ็ดมันละเมอเป็นบ้าเลยเด้นี่มันเอาแป้งย่าไปเล่นเอามาอย่าไปเอา
พี่น้องก็ไป
งวน
ไปเล่น
ย้อนเบิ่งเอาเนาะก็สิเห็นว่าเขาหรือว่าเขาอันนี้ก็
แม่น ช่องพศเพิ่นก็เอาลงอยู่
มันไปเอาไปไว้อย่าไปเล่นแป้งเพิ่นเพิ่นสิเป็นบ้านี่
เฮาก็ เบาให้ฟังบ่ได้เพราะมันต้องไปเบิ่งเอาเอง
มันเอาแป้งย่าไปเล่น
แม่นพ่อมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงบุญวาสนาเฮานำ
เอาไว้
ครับเบาแห้งๆหน่อยเด้อน้องมิ้นฮะ
แม่นบ่พ่อ
เสียงอาจสิบ่ชัดเจนปานใดให้พี่น้องเพิ่นได้ยินนำหาลางเสีย
โอ้ยพัดลมส่วนตัว
เริ่มต้นตัว
อืม
เอามันมีไฟอยู่บ่แม่นติ
เสียบ
บ่แม่นมันมีไฟอยู่เดะล่ะ
พอ
อันของมีอันน้อยๆมีไฟพร้อม
อันนี้มันเป็นแบบแบบบ่แม่นศาสตร์เสียบเลย
อ๋อ
ค่ะ
ถ่ายคลิปเลยอยังไงดู
งวดนี้งวดนี้ได้แล้วมั้งค่ะ
ได้ตัวไหน
วันนี้ได้แล้ว
โอ้
อืมเอาจดจดใส่กระดาน
ให้แตกปังผล
จด
FC สวัสดีเต็มอยู่พุ่น
จดใส่กระดานให้ FC เพิ่น
อืมโอ้
อันนี้เอากระดานให้
ให้น้องเอากระดาษเนาะ
เออให้โอ้
เอาไม่
เสียว
มันได้
เขียนนาน
อยู่ติ
ตัวไหน
ฮะ
เสียวอยู่ติ
เอาซะเนาะบอกจังไดเลขถือ
เอาตัว FC มาท่านเห็นน่ะ
สามตัวแตกเห็นอยู่เห็นโพสต์หน้าเฟซน่ะ
เออในโพสต์ก็เป็นหยังมื้อนี้มาท่าน
ค่ะ
เพราะว่าพี่ลีเพิ่น
เห็นอย่าอย่าเพิ่งไปเฮ็ด
คนเป็นเป็น FC
ก็ส่งเขาในกลุ่ม แม่นคนที่ติดตามตั้งแต่ที่แรกเพิ่นติดตามอยู่ในกลุ่มมินหยังเสียเพิ่นสิรู้เลยว่าเลขกูเขาบ่เข้า
แม่น โอ้ในกลุ่มน้องเม่นกับมี่มันมาตอนนี้
แม่น
แม่นครับ
โอ้
เพราะว่าส่วนมากมินมินจะส่งเขาในกลุ่มให้แม่ๆเพิ่น
เฮ็ดเฮียโต้ แม่น
กลุ่มไลน์ป่ะคะหรือกลุ่มเฟซ
เบิ่ง กลุ่มทั้งเฟซทั้ง LINE ครับเพราะว่าเพิ่นสิได้เห็นนะพี่
อ๋อสามารถโทษ สอบถามน้องมีนได้เนาะผู้ใดอยากได้ในเขากลุ่มเนาะ
อืม แม่น
แม่นครับ
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากบ่ค่อยได้อันนี้ดอกมินส่งเขาในกลุ่มมันค่อยเที่ยเดียวเพิ่นค่อยได้เห็นหลายคนนั่นแหมครับ
แมนแมนค่ะ
เพราะว่าสมมุติว่าเลขเพิ่นปล่อยเนาะแปดศูนย์เก้าคือเอาตัวเก้าไว้กลาง ตัวเก้าไว้กลางนี่คือความหมายคือ ถ้าลดแต้มก็คือแปดศูนย์เจ็ด
อืม
แล้วก็เก้านี่ไว้กลางก็คือเขาซื้อลดแต้มขึ้นแต้มตัวเก้าไว้กลาง
อ๋อรถแต้มตัวตัวอันนี้อ๋อตัวเก่านี่คือเอาไว้กลาง
ไปไทยคลิปมันจะของคลิป
แมน
เบ็ดเบ็ดเบ็ด
ผู้บางเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ว่าสมมุติเพิ่นว่ามันออกแปดศูนย์เจ็ดเอ้า
อย่าไปเฮ็ด เฮ็ด
เลขเพิ่นให้แปดศูนย์เก้ามันคือสิคือสิเป็นแปดศูนย์เจ็ดได้ยังไง
เฮ้ย นิสัยเนาะ ทำพวกเขาตีเนาะ
ก็คือเอาตัวนั้นไว้กลาง
ถ้าเป็นไปตีกันนั่นยังมาเฮ็ดแม่แล้วล่ะอืมอืมอืม
ค่ะ
เพราะว่ามิ่งกับสิไล่เพราะว่าหนึ่ง
อืม แล้วเราก็
มาจำศีลวันที่ยี่สิบเนาะแม่แม่ได้ยินเสียงมินบ่เนาะ
ก็ได้ยินอยู่แต่ว่าแห้ง
ได้ยินอยู่ค่ะ
อ่า มินมาจำศีลหมู่บ้านวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบสองกับห้าตัวเดียวกัน
อืม
มาถือศีลน่ะสามมือ
ไปส่งมัน
สามมือแล้วถือให้องค์ตาในนามกษัตริย์ก็เป็นเก้าก็คือมีเสียงมาร่วมกัน
อืม
หมุน
นี่แบบนี้
เน็ตหมุน เอา
เที่ยวหมุนเที่ยวเขาพี่น้องเลยบ่ได้เบิ่ง
ถ้ามาเขียนตัวกลางครับเลย
เอาเลยกระดาษเท่าไงแปดเก้าโอ้
ๆ
แปดเก้า
อันนี้เลขขันน้ำมนต์
อ๋อ อืม
เก้าศูนย์ห้าเก้าแปด
แม่นครับ แต่ว่ามิ
แปดเก้า
แต่ว่ามินให้เขาเข้าสำนีกันเด้อเพราะว่ามินมินส่งขดไปในกลุ่มอยู่
อืม ต้องปล่อยในกลุ่มก่อนเนาะ ปล่อยสมาชิกก่อนบอก
แมนครับ เพราะว่าให้ถ้าถ้าเป็นให้ตัวนี้กะอยู่ที่แม่แม่ๆเด้อว่าเพิ่นสิพลิกบ่หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อครับ
ค่ะ
ถ้าเขาเขียนไปหลายตัวเพิ่นสิว่าหลายตัวนะพี่
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่นไหม
เพราะว่าสามกับแปดก็ตัวเดียวกัน แล้วแต่บุญผ้าวาสนาทรงแล้วแต่เพิ่นสิพลิกสิกลับเพิ่นสินะพ่อ
ครับ
แต่ว่าเอาเอาไปคร่าวๆเขียนไว้ก่อนแต่เพิ่นสองพฤษภา
รอตามโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ อืม
ตามต่อโค้งสุดท้ายเนาะ
สองพฤษภา แม่นพ่อ
งาม เห็นบ่
เก้าศูนย์ห้าแปดเก้าสามศูนย์เก้าหรือสามศูนย์หก
แม่นพ่อ
หนึ่งศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ครับเพราะว่าหนึ่งห้าลังเทียก็เป็นเจ็ดก็ได้เนาะ
หนึ่งกับเจ็ด เนาะแม่นค่ะ
หรือสิเอาสองตัว
แปดเก้า ครับแปดเก้าเท่านั้นมาสันทาสองตัวเนาะ
แม่นครับ
แปดเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ก็ได้ครับ
อืม
ครับถ้าปิดไว้ถ้าว่าเอาสามตัวก็มีเท่านั้น
คัน คันว่ามันหลายโตเนาะ
ครับก็เน้นๆเนาะครับเนาะ
แม่น เพราะว่าแล้วแต่แม่แม่ๆเพิ่นสิไปตัดสองตัวตัวนี้บ่แต่สำหรับมินที่มินมัก
ค่ะ ชอบส่วนตัวเนาะ
เอาเลขชอบเป็นส่วนตัวครับ น้องมินชอบเป็นการส่วนตัวเก้าศูนย์
เก้าอย่างเดียวนะพี่หลักเก้าอย่างเดียว
เก้าศูนย์เก้าสามครับ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว
โอ้เก้าสามจึกใจเลย
ชอบส่วนตัวนะครับ
ครับ ถ้าพี่น้องชอบนํก็ได้ครับ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามคือจะซื้อแค่นี้พอ
ชอบส่วนตัวเนาะ
แม่นครับบ่เกินเก้าสาม
ว่าเกินเก้าสามตี
ถ้าสามตัว ถ้าเลของค์ตาที่ไล่มาที่ท่านเคยให้ มันจะมีหนึ่งสี่เก้าหกหนึ่งเก้ายังไม่ออก ตัวที่เก้าเจ็ดศูนย์ออกไปแล้วหกเก้าศูนย์ออกไปแล้ว มันสิมีเลขที่พระท่านได้ออก เพราะว่ามิ่งเขียนทรงในเขาไล่กลุ่มแล้วให้แม่แม่ๆเพิ่นเลือกเอาบ่แม่นว่าให้เพิ่นซื้อตามเมิดเด้
ครับ
พี่เพราะว่า
อืม
แล้วแต่ดวงแม่แม่มักตัวใด
ค่ะ
เพราะว่าเลขตาว่าท่านได้ออกตัวใดแน่จังซี่คือจังเก่าอายุเก้าร้อยเจ็ดสิบก็มาออกเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
อ่า ความฝันมิ่นมิ่นตีให้ขึ้นลงลดแต้มหกหนึ่งเก้าเก้าห้าแล้วก็กับหกเก้าศูนย์กับเก้าสี่
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นให้เลขป้ายทะเบียนรถเอ่อเก้าเจ็ดหนึ่งกับแปดเก้าที่เพิ่นให้
ค่ะ ค่ะทั้งบนทั้งล่าง
แม่นพี่ลีผู้บางคนว่าผันยามบ่นำเขาดีดีผันยามนำแล้วว่าเขาจักโตว่าซั่น
ครับมันก็แล้วแต่ดวงเนาะ
แล้วแล้วแต่ดวงดวงแม่นพ่อ
แม่นแม่นค่ะ
แล้วแต่ดวง
อ๋อ แคปหน้าจอค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
ตัวนี้มันคือ
เพราะว่าคันคันอยากถามมิ่นแบบชั่วๆกับ
เบอร์
มันเบอร์
ทักเฟซหรือไลน์เขาในกลุ่มก็ได้เพราะว่าส่วนมากมิ่นจะส่งเขาในกลุ่ม
แตกบ่ อืม ค่ะ โทรสอบถามได้เนาะ
แม่นครับ ถ้าโทรบ่ติดก็แสดงว่า
อ๋อเนาะ
ลูกว่าท่านได้ตื่น
รู้ว่าในตื่นต้องโทรสายๆแหน่จักหน่อย
แม่นครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่ะก็
ครับ
อ่าขอบคุณน้องมิ้นหลาย ๆ เด้อครับที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ครับคันอยากคันมักน้ำมินคันมักน้ำมินแต่ว่ามันจะมีหนึ่งสี่เก้ายังไม่ออก
ครับ
เลของค์ตา
อืม
แต่เลขมันออกวันอังคารแมันบ่พี่ลี
ค่ะวันอังคาร
วันอังคาร เลขจะมีศูนย์มีแปดมีเก้ามีสามแล้วก็หนึ่ง
สามหนึ่งมากน้ำ
เลขมันมีเลขวันอังคาร
ค่ะ
มีศูนย์มีแปดมีเก้ามีสามมีหนึ่ง
ค่ะ
บ่รู้ว่ามันจะเป็นอ่า
อ๋อ
ตัวนี้ หรือปัดมาตัวนี้ก็ได้
ให้วินเอาในหาโตนี่เนาะค่ะ
แมนครับ แต่เฮาสิอาจสิพลิกเป็นตัวนี้ก็ได้ ปึ๊บแต่ก็มาใส่กับตัวนี้แต่ว่าติดเก่าคือเก่า
อืม แปดศูนย์หนึ่งเลขนี้ยังมีเก่าเนาะ
ติดเก่าคือเก่า แม่นครับ
ค่ะ อ๋อบัตรที่
เด้อแม่แม่เลขวันอังคารมีศูนย์มีแปดมีเก้ามีสามมีหนึ่งหรืออาจจะเอาศูนย์ไปจับใส่เก้าและสามหรืออาจจะเอาศูนย์ปัดใส่เก้าและหนึ่งมิ้นบอกเลยซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้ามิ้นบอกไปเพิ่นก็สินี่บ่ถือเนาะพี่เลีให้เพิ่น
แม่น
ให้เพิ่นน่ะพิจารณาจับเอา
จับเอาเนาะ ค่ะ
เลขมันมีบ่หลายดอก
ค่ะห้าตัว
แม่นพี่เลีมันก็อยู่วนเวียนตกหลักเก่าคือเก่าแหม
เก้ามาเหมือนเดิมเนาะ
แม่นครับ
วนเวียนอยู่นี่นะจี
ค่ะ
แต่ว่าสิเลขอิหยังก็ตามเลของค์ตาต้องมีเก้าเข้าไม่เข้าก็ช่าง หลุดไม่หลุดก็แล้วแต่ท่าน
จะมีเก้าโหลด
ต้องมีเก้ากษัตริย์ต้องขึ้นเก้า
อืม
ถ้าขึ้นเก้าตัวหนาว่าเขาก็กระซ้ำเพิ่นคือเพิ่นจะให้เข้าตัวข้างหลัง
มาเก้า อืม
แมนไปเลย
โอเค
เว้นแต่ว่าเพิ่นสิสลับ
ว่าจังไงนะ
ค่ะ
เอาพ่อ
น้องมินมัน.